สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือสี่เล่มนี้แล้วก็ล่าสุดนะครับเป็นอีบุ๊กนะครับ วินัยนักเทรดนะครับ วันนี้ผมมีคลิปที่ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสือเล่มนี้นะฮะ Trade Your Way to Financial Freedom นะครับของ Dr Van K. Tharp นะครับผมตั้งชื่อไว้ว่า หก ความจริงเกี่ยวกับนักเทรดที่ประสบความสำเร็จครับ เป็นข้อสังเกต ของ Dr Van K. Tharp นะฮะ ผู้เขียนหนังสือ Trade Your Way to Financial Freedom นะฮะ น่าสนใจนะครับ ดรท่านบอกว่า หนึ่ง ความจริงนะครับ นี่เป็น วิธีคิดเป็น mindset ของนักเทรดที่ประสบความสำเร็จนะครับ หนึ่ง พวกเขาสำเร็จ ด้วยพื้นฐานครับ ของการควบคุมความเสี่ยงครับ เขาจริงจังในการควบคุมความเสี่ยงและก็ position sizing มาครับเนี่ยเริ่มต้นเลยนะ ถ้าจะบอกว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ เป็นเรียกว่าอืมเป็นแก่นเลยนะ เป็นฐานสำคัญที่ทำให้นักเทรดสำเร็จ คือ เขา จริงจังในการควบคุมความเสี่ยงและก็ position sizing มากๆครับ สำคัญนะครับเรื่องนี้ มันต่างเลยนะ มือใหม่ส่วนใหญ่มักจะไม่สนใจความเสี่ยงครับ โดยเฉพาะ position sizing ไม่มีฮะ เราจำได้แหละนะเราจำได้ว่าจำเป็นต้องมีแหละพวกนี้แต่ว่า เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว ทำไมต้องมีวะ <laughs> เราจำได้ว่าเออ บอกว่าควรมีเหตุผลหนึ่งสองสามสี่แต่เราไม่ตระหนักรู้จริงๆว่าเออ เหตุผลจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่วะเราก็ นี่นี่ คนที่จำได้นะ ผมว่า ในร้อยคนอ่ะคนที่จำได้แบบนี้มีประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่สนใจครับผมเองเนี่ยมีคนบอกนะ แต่ผมไม่เคยสนใจเลย โดยเฉพาะความเสี่ยงนะ จึงไม่แปลกใจที่ทำไมผมไป โอ้เริ่มต้นมาผมก็เล่นหุ้นปั่นเลย <laughs> เพราะว่าอะไรครับ เล่นหุ้นเสร็จสลึงว่าอะไรเนี่ยผมไม่สนใจความเสี่ยงไง พอคุณไม่สนใจความเสี่ยงครับปั๊บเนี่ย position sizing ไม่ต้องห่วงครับไม่มี ถัวเฉลี่ยขาดทุนไม่ว่าเล่นฮะนี่เป็นเรื่องจริงฮะ ทำไม ด้วยเหตุนี้เองทำไมผมถึงยังไม่สำเร็จเพราะว่าผมกว่าที่ผมจะจริงจังเรื่องนี้ ก็ผ่านมาหกปีเจ็ดปีแล้วฮะ สองครับ success rate ของนักเทรดที่สำเร็จนั้น มีเพียงแค่ สามสิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นฮะ success rate คือว่าสมมุตินะ เขามีเป้าหมายในการขายที่ หนึ่งเด้งแล้วกันนะหนึ่งเด้ง หุ้นที่ ในร้อยตัวหุ้นที่วิ่งถึงหนึ่งเด้งเขามีแค่ สามสิบห้าตัวเท่านั้นดีสุดคือห้าสิบตัว ที่เหลือนี่ เขาอาจจะต้องตัดขาดทุน เขาอาจจะต้องขายเท่าทุนหรือไม่ก็กำไรเล็กน้อยฮะ หรือบางคนมี success rate ที่อ่าสักถ้าเป็นแคนสลิมนะก็ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ย แคนสลิมเองนะ success success rate มีแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะ เห็นไหมครับ นี่เป็นความจริงครับแต่ถึงกระนั้น การที่เขามี success rate แค่นี้นะ ไม่ถึงครึ่งเลยนะดีสุดคือครึ่งหนึ่งทำไมเขากำไรได้ เขาเก่งในเรื่องของอะไรครับ let profit run ไง และก็เขาจริงจังเรื่องของอะไรครับข้อหนึ่งนะฮะ ควบคุมความเสี่ยงไง จำกัดการขาดทุนครับ มันจะไปสะท้อนกับสิ่งที่เรียกว่า expectancy นะฮะ เรื่องนี้ ผมลงไว้ในเล่มนี้แล้วนะครับวินัยนักเทรดนะครับลองไปหาอ่านได้นะฮะ สาม พวกเขาเป็น contrarian ครับคือเป็นชาวสวนครับ ชาวสวนเนี่ยครับเขา contrarian คือคนที่มีมุมมอง ที่สวนทางกับมวลชนฮะ อย่างที่ปู่บัฟเฟตต์ท่านบอกว่า จงกล้าเมื่อคนส่วนใหญ่กลัว จงกลัวเมื่อคนส่วนใหญ่กล้านั่นแหละครับ contrarian นะฮะ สำคัญนะครับข้อนี้เพราะว่า มันมีคำที่คนบอกกันต่อๆคือว่า mass มักผิดเสมอนะฮะ mass มักจะแพ้เสมอถ้าคุณไม่อยากแพ้คุณต้อง contrarian ครับแต่ถึงกระนั้น คำว่า contrarian มันมันไม่ง่ายนะมันไม่ง่ายมันไม่ใช่เรื่องง่ายและมันก็ไม่แม่นด้วยนะคือถ้าคุณเอาไปจับใช่ไหม contrarian ปั๊บแต่ว่า success rate มีแค่ สามสิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายความว่า เขามีโอกาสคิดผิดนะฮะถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แต่ทำไม contrarian แล้วยังคิดผิด เพราะว่าเขารู้จัก บริหารความเสี่ยงแล้วก็มี ปฏิบัติการเทรดที่มันเคารพ positive expectancy ไงฮะ ตรงนี้สำคัญนะครับ ข้อ สี่ พวกเขามีความอดทนครับ สามารถรอคอยจนกว่า โอกาส ที่เป็น the best ปรากฏตัวให้เห็นจึงเข้าเทรดครับ โอกาสที่เป็น the best คือว่า จะมี reward สูงกว่า risk ในสัดส่วนที่ มันไปสอดคล้องกับ positive expectancy เขานะฮะ อันนี้สำคัญนะครับ ถ้าคุณเข้าใจสมการนี้ได้นะ คุณจะอดทนมากขึ้นครับ คุณจะมีวินัยมากขึ้นครับ แน่นอนว่า เล่มนี้เขียนนะฮะ ห้าครับ ด็อกเตอร์ท่านบอกว่า กว่าที่เขาจะคิดและปฏิบัติให้ได้ตามสี่ข้อที่ว่ามานี้นะ เขาต้องมีความสามารถในการควบคุมจิตใจ ตนเองสูงมากครับเนี่ยเรียกว่า psychology แหละทำไมด็อกเตอร์ท่านบอกว่า psychology มันสำคัญถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกินครึ่งเลยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นอะไรนะ method กับ risk กับ money management ใช่ไหมอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าคุณจะมีเทคนิคดี คุณจะควบคุมความเสี่ยงดี แต่ว่าใจคุณไม่นิ่งนะ วิธีคิดความเชื่อคุณไม่นิ่งนะ พังนะฮะ ขายเล่มนี้นะครับ ลองอ่านดูครับ มีครับ มีเรื่องนี้เลยครับ ผม ผมตีความและผมขยายความว่าทำไมถึง เราถึงไม่สามารถเป็นนายใจตัวเองได้ และอะไรมันผลักดันให้เราเทรดในแบบที่ สร้างเรียกว่า unforced error อยู่เป็นประจำครับนะฮะ หกครับ สิ่งที่ช่วยให้เขาสามารถควบคุมจิตใจได้ดีก็คือว่า ระบบเทรดครับ ที่เหมาะสมกับความเชื่อ เหมาะสมกับบุคลิก และสิ่งแวดล้อมของพวกเขาเองครับ พวกนี้ ใช้เวลานะครับ มันไม่มีหรอกระบบไหนที่ แหมคุณซื้อมาแล้วมันโป๊ะเลยไม่มีนะ ไม่มีไม่มีเลย เพราะว่า คือแต่ละคนเซียนหุ้นแต่ละคนเหมือนกับพูดง่ายๆนะคุณซื้อซื้อมาสักเล่มหนึ่งอย่างเช่นหนังสือแคนสลิมของปู่โอนิลเนี่ยนะ หรือซื้อหนังสือของพี่มาร์คเมเนวินี่มาเนี่ย คุณอ่านยังไงคุณก็ ไม่เข้าถึงสิ่งที่เขาเขียนแล้วครับ เพราะว่า ประสบการณ์ก็มีมากขนาดนั้น แต่คุณอ่ะ พี่มาร์คประสบการณ์มี สามสิบ ปีเงี้ย แล้วก็คุณมีแต่คุณมีประสบการณ์แค่ปีเดียวเงี้ย หรือผมเนี่ยห้าหกปีเจ็ดปีเนี่ย ผมไม่ถึงนะฮะ แล้วเราทำยังไงดี ก็ต้องให้เวลาครับ ในการปรับแต่งออกแบบปรับปรุง ให้มันเหมาะกับตัวเราเองด้วยตัวเองครับ ผ่านนะครับ ผ่าน feedback ไง ผ่านความผิดพลาดไง ผ่านผลงานเทรดที่ล้มเหลวไง ในช่วงแรกนะฮะ พวกนี้ใช้เวลานะใช้เวลาใช้เวลาแต่ว่า คุณจะมีเงิน เหลือมากพอ จนถึงเวลาที่ ทุกอย่างมันลงตัวหรือเปล่านี่ความมีความท้าทายหนึ่งนะ หรือ บางคนเงินไม่พอและหมดตัวไปก่อนแล้วคุณจะ มีกำลังใจมีความหาญกล้าที่จะเอาเงินใหม่มาเทรด พร้อมกับพัฒนาการที่ดีขึ้นได้หรือเปล่าครับ สำคัญนะครับเรื่องนี้ฮะ ผมมีในเล่มนี้นะครับนักเทรดฮีโร่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของการมอง การเทรดเป็น learning curve นะครับแล้วก็ให้เวลากับมันและเข้าใจ วิธีการเทรดที่แท้จริงความจริงการเทรดที่โหดร้ายมันคืออะไร นะครับ ทุกอย่างเนี่ย มันจะ สำคัญถ้าถ้ามองเป็นพีระมิดก็คือว่า ความสำคัญเล็ก โตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็ใหญ่อย่างนี้ฮะคือ ใครก็ตามครับ ที่สามารถมี ที่ที่มีความสามารถในการควบคุมจิตใจได้ดี มีระบบการเทรดที่เหมาะสมกับบุคลิกความเชื่อ และสิ่งแวดล้อมเขาได้เนี่ย เขาจะใช้ระบบเทรดนั้นโดยที่ไม่มีคำถามอะไรทั้งสิ้นครับ เพราะเขาสบายใจทุกการเทรดว่าแน่นอนล่ะ ถ้าทำตามระบบนี้แล้วในที่สุดอะระยะยาวก็ได้กำไรแน่นอนซึ่งพวกนี้ จะสอดคล้องไปกับสิ่งที่เรียกว่า positive expectancy ครับสำคัญในตรงนี้นะฮะ เนี่ยผม ผมสนใจประเด็นนี้มากผมเลยเอาไปทำในเล่มนี้ไง วินัยนักเทรดนะครับ คุณจะมีวินัยมากขึ้นถ้าคุณเชื่อมั่นในระบบตัวเองครับ แล้วเชื่อได้ไง ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า keyword คือ positive expectancy คุณต้องมั่นใจในระบบว่าในระยะยาวอ่ะมัน work แน่นอน ถ้าคุณมั่นใจว่าระยะยาว work แล้วเนี่ยคุณจะออกแบบกฎขึ้นมาเพื่อที่ทำให้คุณ อยู่ในกรอบครับและกฎนั้นต้องเป็นกฎที่ออกแบบมาเฉพาะคุณเท่านั้นครับ โดยกฎ ที่ออกแบบมาเฉพาะคุณได้ ต้องมาจากความผิดพลาดของตัวคุณเอง ความผิดพลาดมาจากไหนครับจากการกล้าลงมือทำแล้วก็ จากการใส่ใจจริงจังในการบันทึกการเทรดครับเนี่ย มันจะมีสิ่งที่มัน มันสืบย้อนกลับไปเชื่อมโยงกันไปแบบนี้นะฮะ ก็ถือว่า ด็อกเตอร์วะฟานเคทาฟเนี่ยท่านได้ได้รวบรวมครับประเด็นสำคัญสำคัญหกข้อนี่ผมว่า ดีนะฮะดีมากเลยแล้วก็ ผมอ่านแล้วผมก็พอเข้าใจในสิ่งที่แกแกบอกเลยเอามาขยายความให้ท่านได้ฟังกันนะครับ ผมมั่นใจว่าใครก็ตามที่อ่านงานผมนะ มาตั้ง ห้าเล่มเนี่ย แล้วก็ มีประสบการณ์เทรดมาไล่ๆกับผมเนี่ยหรืออาจจะน้อยกว่าแต่ว่ามีสมองที่ลึกซึ้งกับผมน่าจะเข้าใจประเด็นนี้ดีนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับถ้าบางท่านไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆให้เวลาศึกษากันไปครับนะฮะ เอ่อก็บอกว่าประสบการณ์เกิดจากการตัดสินใจที่ถูกครับ ไม่ใช่ การตัดสินใจที่ถูกเกิดจากประสบการณ์ครับ ประสบการณ์เกิดจากการตัดสินใจที่ผิดครับนะ วนลูปไปครับนะทลงลงมือทำก่อนเริ่มต้นจากการลงมือทำก่อนแล้วก็ เก็บเกี่ยวบันทึกผลการเทรดไว้ครับแล้วก็เรียนรู้จากมันครับ ให้เวลากับมันครับนะฮะ หนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีในที่สุด มันจะงวดครับมันจะกลั่น ประสบการณ์ความต้องการอยากดีนะพัฒนาการคุณจะกลั่น ให้คุณเห็นเมธอดกลยุทธ์และกฎการเทรดที่เหมาะสมกับตัวคุณเองครับ ขอเพียงแค่คุณอย่าหยุดเดินครับนะฮะให้กำลังใจนะครับเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ